ได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง สามารถที่จะลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ได้หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในประเด็นข้อสงสัยนี้เนี่ยมีคุณผู้ชมสอบถามกันค่อนข้างเยอะนะครับว่า เคยได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง หรือว่าในเฟสที่ 5 เนี่ยก็ยังได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งอยู่นะครับ จะสามารถลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ได้หรือไม่ คำตอบก็คือสามารถลงทะเบียนได้ทุกสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าท่านจะได้ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันต่างๆนะครับ ที่เป็นโครงการของรัฐที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ท่านสามารถลงทะเบียนในโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ เขากำหนดคุณสมบัติ เอาไว้นะครับ เช่น มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และ 3 ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช ผู้ต้องขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ เป็นข้าราชการพนักงานลูกจ้างหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือนบำนาญปกติข้าราชการการเมืองสสสวนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ได้กำหนดห้ามไว้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม ใช้สิทธิ์ในได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่ง ก็สามารถลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ได้นะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับ เขาเปิดลงทะเบียนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนเป็นต้นไปจนถึง 19 ตุลาคม 2565